คงมีศรัทธาไม่หวั่นไหวทำใจให้เป็นเพชรแท้ไม่แพ้อะไรเสียอย่าง วันนี้มีเราเคียงข้างอุปสรรคก็ไร้ความ
อ่าเพลงเออเพลงโอเคเพลงมันมีเพลงด้วยด้วยนะครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนนะที่นี่นะครับผมคนที่มาใหม่มาเก้านะครับผมก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับโอเคทุกคนครับผมวันนี้ผมจะมาแจกโค้ดใน map นี้นั่นเองทุกคนนะครับผม map ใหม่มาแรงเลยนะใช่ครับผมคือ map เพชร X นั่นเองใช่ป่ะ Pet Simulator X นะครับใช่แล้วทุกคนนะครับผม map นี้อุ้ยเป็น map ที่แบบว่าในแนวชิวๆเหมือนเดิมนะทุกคนนะครับผมดูกัดอะไรเงี้ยแบบมันเหมือนกับ Pet Simulator เว้ยไอ้ไอ้ที่เก่าอะ Pet Simulator ที่อย่างจำชื่อมันไม่ได้ก็ประมาณนั้นนะครับเหมือนเหมือนกันมากเลยทุกคนใช่แล้วก็แบบอ่าสั่งสัตว์ไปขุดอะไรพวกนี้ประมาณนี้ครับผมใช่แต่วันนี้จะไม่ได้มาสอนเล่นนะเว้ยวันนี้จะมาสอนเออไม่ใช่สอนสิจะมาแจกโค้ดนั่นเองทุกคนครับผมใช่แล้วทุกคนนะครับผมคนไหนที่มาใหม่มาเก่าก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะทุกใช่แล้วครับเอาครับผมเมื่อกี้ก็อะไรโปรแกรมอัดเสียงโอเคมาเรามาแจกโค้ดกันเลยดีกว่าทุกคนนะครับคนไหนที่มาใหม่มาเก่าก็อย่าลืมกันกดไลค์ subscribe ด้วยนะครับทุกคนใช่แล้วจะแจกจากโค้ดเก่าไปโค้ดใหม่นะทุกคนนะโอเคปะก็โค้ดทุกคนอยู่ใน description นะเออแต่ก็ฝากกันกดไลค์แล้วก็ดูกันให้จบด้วยกันนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะนะเอารู้นะครับผมโอเคก็จะวิธีใส่โค้ดนะครับผมกดเข้าตรงนี้เลยจะมีรูปตัวใหญ่อยู่ตรงนี้นะครับผมกดเข้าไปเลยครับเป็นเพชรนะครับกดเข้าไปปุ๊บหนึ่งทีนะครับผมแล้วก็กดมาที่เอ่อไหนว่าซื้อของตรงนี้ว่าไม่ใช่ achievement ตรงนี้ตรงนี้นี่นี่ตรงนี้ครับผม expensive shop เอ่อ expensive pet นะครับผมก็ประมาณนี้แล้วก็โอ้ไม่มีหมาด้วยวะนี่มันหมาอะไรวะจำชื่อหมาไม่ได้ <laughs> นะครับผมโอเคเราอย่าไปสนใจมันนะครับมันแพงเกินไปเราจะมาใส่กันตรงนี้เลื่อนลงมานี่ครับผม redeem code อะไรตรงนี้นะครับกดตรง redeem ไปนะครับจะเป็นประมาณนี้ให้ใส่โค้ดโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมก็คนแรกของเรานะครับในวันนี้นะครับผมเป็นโค้ดที่คลาสสิกเหมือนเดิมนะเจอกันทุก map เลยนะน้องชายครับโค้ด research นั่นเองนะน้องชายครับผม R E L E A S E นะน้องชายผม research นะครับผมใช่แล้วนะครับผมก็ประมาณนี้คนทุกคนนะครับอยู่ด้านใน description นะคนไหนอยากใส่ก็สามารถใส่กันได้เลยนะครับน้องชายแล้วกด redeem นะครับผม redeem นะช้าช้ากด redeem ไม่นะลั่น แล้วผมได้เพชรมาหนึ่งพันเพชรนะทุกคนนะครับผมเพชรก็ตามนี้เลยนะครับใช่แล้วต่อมาครับผมดูนะผมโค้ดนี้ครับผมต่อมาโค้ดนี้นะครับผม super ยี่สิบห้า เค นั่นเองทุกคนครับ S U P E R ยี่สิบห้า เค นั่นเองทุกคนนะผมก็ประมาณนี้นะครับผมโค้ดนะครับผมก็ตั้งใน description เหมือนเดิมนะทุกโค้ดเลยนะครับใช่แล้วแต่แบบนี้โค้ดมันน้อยนะแบบเพิ่งเปิดนะครับแต่คนเล่นแม่งเยอะมากเกือบแสนนะครับผมใช่แม่งเล่นอย่างเยอะโอ้โหบ่นมากครับกด redeem เลยครับอืมนี่ครับผม redeem เรียบร้อยนะครับผม success redeem แล้วก็ต่อมาครับผมโค้ดนี้นะครับผมโค้ดนี้โค้ดนี้โค้ด lucky ห้าสิบ เค นั่นเองนะน้องใช่แล้วครับผมโค้ด lucky ห้าสิบ เค นะเออประมาณนี้นะครับผมกด redeem เลยนะ L U C K Y ห้าสิบ เค นั่นเองด้วยนะผมกด redeem ไปเลยอ๋ออันโค้ดเมื่อกี้นะครับได้อยู่ ห้าพัน เพชรนะ <laughs> ลืมบอกลืมบอกส่วนโค้ดนี้นะครับผมได้เป็นของมานั่นเองใช่ไหมใช่ของไหมไม่รู้ว่ะ <laughs> ไม่รู้ นะผมน่าจะได้ของมานะผมโค้ดนี้ครับผมต่อมาโค้ดนี้ครับผมโค้ดอ่า triple แปด x สิบ x นะครับประมาณนี้ประมาณนี้ครับผม triple แปดสิบ x นั่นเองทุกคนนะครับผมใช่ T R I P L E แปดศูนย์ K นะครับผมใช่ก็ประมาณนี้ครับผม redeem ไปนะครับผมก็ success ไปแล้วนะครับผมก็จะได้เป็นเอ่อเอ่อ coin boost นะครับจะได้เป็น coin boost มาทุกคนใช่ครับจะได้ coin boost มานะประมาณนั้น นะครับผมทุกคนครับต่อมาก็โอเคครับทุกคนครับต่อมาครับผมโค้ดนี้ทุกคนโค้ดนี้โค้ดสุดท้ายแล้วโค้ดสุดท้ายแล้วคือโค้ด easy diamond หนึ่งศูนย์อ่า หนึ่งห้าศูนย์ K นั่นเองครับผม easy diamond นะครับผมก็ประมาณนี้จะได้เพชรมาอยู่ที่หมื่นหนึ่งนะทุกคนนะประมาณนี้ปุ๊บได้เพชรมาหนึ่งหมื่นหกพันเลยเว้ยทุกคนนะผมใช่แล้วก็ประมาณนี้ทุกคนนะผมก็โค้ดนะครับผมก็มีประมาณแค่นี้อ่ะเนาะคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆจบเร็วนะทุกคนใช่แล้วครับผมก็ฝากกันเราไม่ได้เราไม่ได้อ่ะโอเคครับผมก็ประมาณนี้นะนู่นนะผมก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์นะทุกคนกด subscribe นะขณะที่มาใหม่มาเก่านั่นเองทุกคนนะผมใช่แล้วก็ไม่เห็นแล้วครับผมวันนี้ก็มีไอ้นี่นะผมมาแจกโค้ดเผื่อผู้เล่นใหม่ไงเออก็ประมาณนี้ครับทุกคนนะก็ฝากกดไลค์นะครับผม see you again next time เจอกันเจอกันคลิปหน้านะทุกคนเออหนีแล้วกูไม่อยู่แล้วยังนั่น